เปิด10อันดับจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทย จังหวัดไหนจะติดบ้าง 1. สมุทรสงคราม 186,784 คน 2. ระนอง 192,927 คน 3. สิงห์บุรี 199,803 คน 4. ตราด 226,517 คน 5. นครนายก 259,770 คน 6. พังงา 266,296 คน 7. อ่างทอง 268,875 คน 8. แม่ฮ่องสอน 288,082 คน 9. ชัยนาท 313,759 คน 10. สตูล 324,879 คน